สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเหรียญโปรยทาน DIY นะคะ แบบนี้นะคะ เป็นกระเช้าแขวนนะคะ แบบนี้ แบบเล็กๆน่ารักนะคะ สามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ แบบนี้เลย เราจะทำมาจากฝาขวดน้ำนะคะ แบบนี้นะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีฝาขวดน้ำนะคะ แบบนี้แล้วก็จะมีกรรไกรนะคะ แล้วก็จะมีดิ้นนะคะ แบบนี้ ดิ้นตะขาบแบบนี้นะคะ หรือเพื่อนๆมีอย่างอื่นตกแต่งก็สามารถนำมาตกแต่งได้นะคะ เอามาไว้ติดตรงนี้ค่ะ ติดตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็จะใช้เชือกนะคะ เชือกตรงนี้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ อันนี้เราจะใช้เป็นเชือกร่มนะคะ แบบนี้ขนาดของเชือกก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ แบบนี้นะคะ ก็มีขายทั่วไปนะคะ ตามร้านเครื่องเขียนนะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย อุปกรณ์ตกแต่งของเรานะคะ ก็จะมีดอกไม้นะคะ ทำจากริบบิ้นนะคะ ดอกกุหลาบจิ๋วนะคะ เราก็ทำเองนะคะ อันนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็มีกระดิ่งนะคะ แบบนี้ ลูกกระพวนนะคะ แบบนี้เอาไว้ใส่นะคะ เพื่อนๆคนไหนไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ดอกไม้นะคะ ที่ใช้ตกแต่งตรงนี้นะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราก็จะนำฝาขวดน้ำนะคะมานะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะมาทำให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ เราจะเปิดช่องตรงนี้ไว้นิดนึงนะคะ เอาไว้ใส่เหรียญทีหลังนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะใช้กระดาษนะคะ ใช้กระดาษแข็งนะคะ แบบนี้ หรือกระดาษอะไรก็ได้นะคะ เศษกระดาษอะไรก็ได้นะคะ เราก็จะยิงกาวนะคะ ให้เพื่อนๆยิงกาวแบบนี้เลย ยิงกาวนะคะ แล้วก็ปิดให้เหลือช่องไว้นิดนึงนะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะคะ ใช้กรรไกรนะคะ ตัดนะคะ ใช้กรรไกรตัดออกนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้เลยค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราก็จะใช้เชือกร่มนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะเริ่มทำกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็ จะกะเอาเลยนะคะ เราจะเอาด้านที่มีรูนะคะ ไว้ด้านล่างนะคะ เอาที่เราปิดนี้ไว้ด้านบนนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆก็กะเอาเลยนะคะ สายตรงนี้นะคะ แล้วก็ จะยิงกาวนะคะ ให้กึ่งกลางนะคะ ตรงนี้ก็ กะแบบนี้เลย ความยาวแล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ตรงนี้ เราก็ยิงกาว แบบนี้นะคะ เราจะได้แบบนี้เลย จากนั้นเราก็เริ่มติดกาวเลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็เพื่อนๆจะยิงกาวตรงนี้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็จะ ยิงแค่ตรงนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็ติดนะคะ ดึง ให้ตึงๆนะคะ แบบนี้ แบบนี้ค่ะ แล้วก็ด้านนี้เราก็ ติดกาวเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้เลย ดึงให้ตึงๆ แบบนี้ค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ติดให้รอบเลยนะคะ ให้เพื่อนๆติดให้รอบเลย ติดแบบนี้นะคะ ยิงแค่ตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ดึงตึงๆนะคะ แบบนี้ ถ้าเชือกเส้นใหญ่ก็ จะใช้เวลาทำเร็วเร็วนะคะ เพื่อนๆก็ติดให้รอบเลยนะคะ เราก็ตัดนะคะแบบนี้ อันไหนไม่แน่นเราก็ยิงกาวเพิ่มนะคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ พอเราติดกาวแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราก็จะมาตกแต่งด้วยดิ้นตะขาบนะคะ ตัวนี้ เราก็จะติดเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ ยิงกาวนะคะ เพื่อนๆมีอย่างอื่นตกแต่งก็สามารถนำมาตกแต่งได้นะคะ จะเป็นผ้าลูกไม้ก็ได้นะคะ แล้วก็ยิงกาวนะคะ ให้ติดนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราก็จะมาติดดอกไม้นะคะ ดอกไม้จิ๋วนะคะ ที่เราทำไว้นะคะ แบบนี้ วิธีการทำดอกไม้จิ๋วอันนี้นะคะ ก็ ในคลิปก็ จะมีวิธีการทำอยู่นะคะ ให้เพื่อนๆไปเลื่อนดูได้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะติดแบบนี้ ตรงนี้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะตกแต่งเลยนะคะ ตกแต่งตามชอบนะคะ แล้วก็ จะติดอีกสัก3ดอกนะคะ ตรงนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็ติดลงไปแบบนี้เลย ยิงกาวนะคะ แล้วก็ ติดนะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ กระเช้าแบบนี้เลย กระเช้าแบบน่ารักน่ารักนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้กระเช้าแบบน่ารักน่ารักนะคะ ทำง่ายนะคะ แบบนี้เลย ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากด้วยนะคะ แบบนี้ แล้วก็ สามารถทำไว้ใส่เหรียญที่หลังได้ด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ จะติดใบเพิ่มก็ได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ จะติดใบเพิ่มก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะตกแต่งนะคะ ส่วนใส่เหรียญที่หลังนะคะ เราก็ จะนำเหรียญนะคะ ใส่ไว้แบบนี้เลย ใส่เข้าไปตรงนี้เลยนะคะ ตรงช่องที่เราเหลือไว้นะคะ ใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็ใส่ลูกกระพรวนลงไปนะคะ เพื่อนๆคนไหนไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปนะคะ สามารถทำไว้ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ แบบนี้เลย แบบน่ารักนะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ